ชอบบรรยากาศตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเป็นทำเลดี เข้ามาแล้วรู้สึกอยากให้ลูกค้าผ่อนคลาย แล้วก็ได้รับประทานอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะโนนนะคะ เป็นผู้ดูแลร้านอาหารครัวชายคลองค่ะ ก็ครัวชายคลองของเรานะคะ เปิดมาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ ก็คือร้านเนี้ยนะคะ ต้องกล่าวถึงเฮียนะคะ ซึ่งคนในร้านน้องๆในร้านทั้งหมดเนี่ยจะเรียกว่าคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยจะเป็นนักชิม ชอบตะลอนชิมไปตามแบบร้านอาหารต่างๆ อะไรที่ว่าเด็ดว่าดังเนี่ยคือคุณพ่อจะไปชิมหมด แล้วก็มาชอบร้านอาหารร้านนี้ แล้วปรากฏว่าร้านเนี้ยก็ประกาศ จะยกเลิกกิจการ คุณพ่อก็เลยมาเทคโอเวอร์ ด้วยการที่ชอบบรรยากาศเนี่ยค่ะ ชอบบรรยากาศตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเป็นทำเลดี ติดถนนใหญ่ แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็มีธรรมชาติเป็นริมคลองทำให้รู้สึกว่าแบบเข้ามาแล้วรู้สึกอยากให้ลูกค้าผ่อนคลาย แล้วก็ได้รับประทานอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ ก็อาหารประเภทอาหารจีน อาหารไทย แล้วก็ที่โดดเด่นก็จะเป็นซีฟู้ด เพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยเราจะส่งตรงมาจากปรานบุรีประจวบ หรือว่าจะเป็นชลบุรีอะค่ะ
อืม
ก็คือเราจะดีลกับเรือประมงเงี้ยค่ะ
อืม
พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะส่งตรงมาให้เราเลย ก็อย่างแรกเลยนะคะ เราใช้ผักที่ปลอดสารค่ะ ซึ่งทางร้านของเราเนี่ยมีสวนอยู่ที่กำแพงแสน ก็คือจะเป็นพวก พืชผักสมุนไพรไทยที่นำมาใช้ที่ร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นผักบางชนิดนะคะที่เราปลูก อย่างเช่นก็ตะไคร้ใบมะกรูด มะละกอพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้นำมาใช้ที่ร้านที่เราปลูกเองยังไงปลอดภัยแน่นอนค่ะ อย่างแรกที่ลูกค้าจะสั่งเกือบทุกโต๊ะเลยเนี่ยคือเห็ดหอมคั่วเกลือค่ะ แล้วก็จะเป็นปลาช่อนชายคลอง แล้วก็จะเป็นหลนปลาอินทรีแล้วก็แกงคั่วเนื้อปูก้อน ก็ร้านของเรานะคะ ครัวชายคลองก็คือหนึ่งเลยเรื่องวัตถุดิบเนี่ยสดใหม่นะคะ แล้วก็ผักเนี่ยส่วนมากเราจะใช้ผักแบบปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้มาลองชิมอาหารรสชาติจัดจ้าน รสชาติเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนซีฟู้ดเนี่ยอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองชิมดูนะคะ สักครั้งหนึ่ง ร้านเนี่ยจะเปิด 10 โมงเช้านะคะ ถึง 4 ทุ่มค่ะ ก็จะอยู่ตรง ริมคลองบางม่วงต้องแนะนำตรงริมคลองก่อนแล้วก็ถนนกาญจนาค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งโลตัสพลัสมอลค่ะ เปิดทุกวันค่ะ ให้บริการทุกวัน เอาเป็นแกงคั่วเนื้อปูก้อน เครื่องแกงของเราเนี่ย เข้มข้นจัดจ้าน
มาดูเมนูที่ร้านครัวชายคลองจะเปิดสูตรในวันนี้ครับ ขั้นตอนแรกครับตั้งหม้อใส่กะทิครับเคี่ยวให้แตกมันเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดกนกวันลงไปครับ คนให้พริกแกงละลายครับเข้ากับกะทิให้ดีนะครับ รอให้เดือดครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ น้ำปลาคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำใบชะอมแล้วก็ใบชะพลูครับรองไว้ที่ก้นหม้อ แล้วก็ตักน้ำแกงคั่วราดลงไปครับ โรยหน้าด้วยเนื้อปูก้อน เพียงเท่านี้ครับ ก็จะได้เมนูแกงคั่วเนื้อปูก้อนจากร้านครัวชายคลองครับ บรรยากาศดีนะครับร้านนี้คุณผู้ชมครับ เจ้าของร้านเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงร้านนี้จนเป็นบรรยากาศที่แบบว่าดูบ้านๆเนาะแล้วก็ริมคลองมีซื้อของกินซื้ออะไรได้เดี๋ยวมีเรือพายเมื่อกี้ผมยังซื้อส้มโอไปเลยคุณผู้ชม ซื้อไปเนี่ยจะมีเรือพายมาขายโน่นขายนี่นะฮะแล้วก็อาหารเนี่ยเขามีหลากหลายเมนูมาก อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ4เมนูคุณผู้ชมมานั่งแล้วก็สั่งได้เลยเยอะแยะเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ส่วนลด 10% ด้วยสำหรับคนที่ดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวมานะครับ คือลดไปเลย 10% นี่ เอ้าก่อนจะรับประทานครับ เรามีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้ทางร้านไว้ใช้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตราปรุงรสไทยนะครับ หลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับ หาซื้อได้นะครับตามตลาดใหญ่ๆทั่วไป เมื่อกี้เจ้าของร้านบอกว่าถ้าเกิดใช้แล้วติดใจซื้อไหน สั่งได้ใน Lazada ครับนะฮะ เรามาดูนี่เลย หลนปลาอินทรีเขาบอกที่นี่เขาใช้ปลาอินทรีสดนะฮะไม่ได้ใช้ปลาอินทรีที่เป็นแบบปลาเค็มหรืออะไรนี่โอ้โหเป็นเนื้ออะไรอย่างงี้ ชิมซะหน่อย ชิมซะหน่อยนะฮะ กินกับขมิ้นขาวนี่กำลังอร่อยเลย รสชาติดีเลยหอมมันเข้มข้น หวานกลมกล่อม อร่อยดี ดีเลยฮะอันนี้ อีกตัวที่เขาบอกว่า โต๊ะทุกโต๊ะสั่งหมดคือเห็ดหอมคั่วแห้งเลยเนี่ยคั่วแบบแห้งๆนะ เขาทำยังไงเนาะ เป็นกับแกล้มก็ดีกินเล่นก็ได้คุณผู้ชม รสชาติกลมกล่อมกินเรื่อยๆฮะดีแล้วนะอันนี้ แนะนำ สมควรสั่งนะฮะมาสมควรสั่ง ตัวต่อไปนี่ปลาช่อนหู มาพร้อมน้ำยำเลย โอ้โห ครบเครื่องมาก นะฮะ นี่ฮะคุณผู้ชม เขาราดน้ำยำมาเรียบร้อยแล้ว นี่ยังร้อนอยู่เลยนะอร่อยทอดเสร็จแล้วก็น้ำยำครบเครื่อง ผมว่าร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารที่แบบมีกับข้าวที่แบบว่า ไทยๆนะฮะแต่จีนก็มีนะ ญี่ปุ่นเขาก็มี นี่ ตัวนี้ครับ แกงคั่วเนื้อปูก้อนหูเข้มข้นคลักมากแล้วใช้พริกแกงกระดกวันดูดิ ขอบอก แนะนำเลย ต้องมาชิมฮะ เข้มมาก โอ้รสชาติจัดจ้านคุณผู้ชมนี่แล้วดูข้างล่างนี่ โอ้โหจัดจ้านเลย ใครชอบ เอาส่วนลดไปเลยฮะ 10% เขามอบให้นะครับสำหรับคนดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวในวันนี้ดูจบนะฮะรายการเราออก 9:30 10:00 จบขับรถมากินได้เลยนะฮะ รับไปเลย 10% บอกว่าจากตี๋อ้วนชวนหิว บรรยากาศดี อาหารอร่อย แวะมานะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์ลงพุงฮะตอนนี้ขออนุญาตกินต่อก่อน
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทย หลากหลายผลิตภัณฑ์ ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้ม หมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์